รถติดครับ ไม่ใช่รถดับ <laughs> เติมน้ำมันผิดชีวิตเปลี่ยน
เติมน้ำมันผิด เติมน้ำมันผิดชีวิตเปลี่ยนนะทุกคน
นี่ครับรถ
เติมสามสิบบาท ตอนมามาได้นะ มาถึงนะ แต่ตอนกลับกลับไม่ได้
แบบ เซ็งมากเลย
เราจะเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์นะทุกคน
รถมันมาดับทำพระแสอะไรวันนี้วะ ก็ ทุกคนอาจจะอยากรู้ เสียงรถเสียงดังมาก ทุกคนอาจจะอยากรู้ไงว่ามาทำไม แล้วทำไมรถถึงมันเป็นแบบนี้ ก็พา คนนี้นะครับ นี่ พามาซื้อ มือถือ iPhone นะ
ไอโฟนอะไรคะ
iPhone เจ็ด
เจ็ด
ก็ นี่คือ
เจ็ดยับเลยทุกคนรถยับ
นี่นี่คือคุ้มค่ามากครับกับการมาซื้อ iPhone ที่ผมเติมผิดนะ ไม่ใช่ความผิดมันนะครับ ความผิดผม เออ
กูความผิดกูก็ละส่วนมึงอะ
ตอนนี้ก็รอรถครับ นั่นน่ะ ใช่ไหมนะ นั่นแหละ รถมาแล้ว รถมารับเรามาแล้ว เห็นเราไหมเนี่ย เห็นอยู่แหละ
เห็นอยู่นะ เดี๋ยวเราเลี้ยวมา โค้งน้อง
นี่นะครับ ก็รถมารับแล้ว แล้วจะแบกขึ้นยังไงวันนี้ อ่ะ รอรถกลับครับ ตอนนี้รถเยอะมาก
ผิดหวัง
มาถึงแล้ว นี่คือ รถที่จะ พาเราไปชีวิตรอดในวันนี้
ใช้ความคุ้มค่าแห่งน่ะ ตอนโยกรถอ่ะ
อืม
ยังหาย
โอ้ยวัดอยู่บังอันศูนย์รถศูนย์รถเนาะ
อันนั้นก็ศูนย์รถกันวะ
เอาศูนย์รถระเบิดอันนี้แหม
แม่งจะว่านัทพงษ์มอเตอร์บ่เนาะ
ไอ้ เจ๊ไหวต้องบอก
<laughs>
อ๋อที่บริษัทนี่ยัง น่าจะพ้นกันไหมเตี๋ย
เนี่ยอันนั้นบริษัทอีหยัง
พงเตี๋ยพงอย่างไร
ณัฐพงศ์
มาเลยหนาลุกพักแล้ว เดี๋ยวเลยต้องไปแล้วแอนแอน เลี้ยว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  เออเลี้ยวโค้งโค้งเข้าไปฮะ หักหักเข้าไปน้องไว้ แล้วก็วันดาบออกไปแล้วนะ
ถ้าสมมติเป็นกุ้งนางเจ้าเจ้าเจ้าบ้างเนี่ย
จมก็ได้ทอจมแล้วเฮ็ดจังได๋แล้ว
นอก
ข้าวก็สิปรุงจังซี่ตั่ว
แต่อันแต่ละเกินมาบ่เคยเติมน้ำมันผิด
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยเติมมันพี่นะ
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิต
เขารีบแต่ว่าเขารีบเกินไปปะวะ
แม่นเดี๋ยวรีบเกินไป
โบได้รีบ้
โอ ก็สิไปเฝ้าดอกก็ได้เนาะ
โอ้น้ำรีบเฝ้า
เห็นว่ากัน
รีบหยอด ที่แรกสามสิบบาท เออหยอดสี่สิบบาทขอสามสิบบาทเนาะแต่ก็ว่าท่านได้เบิ่งอัน
อืม
อื
ดีเซลอันตู้เด้ว่ามันซื้อตู้หยังแล้วนี่เอาไปมาเอ้า
ม
เพื่อนมา
พออันเติมเสร็จแล้วเอ้า
เติมน้ำมันไปจังพากันมาเติมหยังบ่เติมปั๊มพุ่น
ดีเซล
โอ้ ยังพากันโง่อยู่
เดินดาวแล้วหนึ่งเม็ด แล้วเม็ดที่สอง
ผู้ใดเป็นผู้เติมผู้ใดเป็นผู้จอดเติม
นี่สองคน
ผมนี่แหละ
ไอ้ไอ้อัน
ให้อยู่ให้รีบ
ไอ้รีบ
ให้รีบรับไปเต็มตีนรถ
ผมบ่รู้ไง ผมบ่เคยเติมหั้นจักเทื่อ
โอ้ ซุมไปนำกันก็บ่รู้จักอิหยัง
เอามันได้หลายเนาะเดี๋ยวนั้นเอามันที่แรกมันมีปั๊มเดียวเดียวฉันมีเอาไปมา
โอ้เติมมันก็ไปหาเติมซั่นเนาะ
สวยสวยสวย
เติม เติมน้ำมันสามสิบบาทเสียไปเป็นพันนะ
ลองเบิ่งล่ะมันเสียส่ำนั้นบ่คำหล้า หรือว่าฟันหนักอยู่เด้อ
<laughs>
เอาขี้เสียงจัง ไม่ใช่